สุดช็อก คำทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในราศีมีน กลางเดือนพฤษภาคม โชคลาภวาสนาโดดเด่น เศรษฐีใหม่ป้ายแดง สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ หมอดูชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักไว้สุดช็อก ว่าดวงชะตาคนที่เกิดในราศีมีน กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป โชคลาภวาสนาโดดเด่น ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูล เพราะว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านกำลังจะเริ่มทำงาน และมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน ท่านจะมีการงานอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ และจะมีการงานที่ดีขึ้น หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัว ลองหัดทำประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจมือใหม่ซะก่อน การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ถ้าธุรกิจเดินหน้าได้ก็จะตั้งตัวได้แบบยาวๆ ที่ผ่านมาชีวิตของคนที่เกิดในราศีมีน ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่ายังติดขัดไปหมด กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ก็มีแต่อุปสรรคมาขวางทาง สำหรับคนที่ยังไม่มีกินไม่มีใช้ ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ จนเหลือใช้เหลือเก็บ แต่สำหรับคนที่มีธุรกิจและเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว ธุรกิจของท่านจะต้องมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ อาจจะมีการโยกย้ายสาขาหรือสำนักงาน หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วน สิ่งเหล่านี้จะมาเปลี่ยนแปลงธุรกิจของท่านให้เติบโตยิ่งขึ้นไป ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตทางด้านการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ หรืออาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัว หรือหากใครที่ยังไม่มีการไม่มีงานทำ ท่านก็จะได้ทำกิจการงานที่ดี มีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเก็บ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีมีน เริ่มชัดเจนและมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากท่านคิดเริ่มต้นจะทำอะไรใหม่ๆ หรือตัดสินใจจะทำอะไร ที่จะส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ก็ให้ท่านนั้นรีบลงมือทำ กล้าตัดสินใจ กล้าคิดกล้าทำ เพราะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน จะไม่มีช่วงดีๆแบบนี้มาอีกแล้ว ให้ท่านนั้นคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่าน ถึงคราวที่จะรวย ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด แต่สำหรับพื้นดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีมีน ท่านเป็นคนที่คิดเยอะ กดดันตัวเองสูง เคยท้อแท้ต่อความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับชีวิต ถึงแม้ว่าชีวิตของท่านจะโคตรเหนื่อยโคตรท้อแท้ที่สุด ท่านก็จะผ่านพ้นมันไปได้ พอถึงวันที่เคราะห์ร้ายมันจบลง ท่านจะโคตรภูมิใจในตัวของท่าน ที่ท่านนั้นได้อดทนอดกลั้นมาถึงทุกวันนี้ ขอให้ทุกท่านกัดฟันสู้เข้าไว้ คนข้างหลังรออยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำจะประสบความสำเร็จ เพราะคนที่เกิดในราศีมีน เป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นสูง ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จและเห็นผลอย่างแน่นอน แต่จะมีข้อเสียเพียงเล็กน้อย เพราะว่าท่านนั้นเป็นคนตรงไปตรงมา การที่เป็นคนตรงไปตรงมาหรือเป็นคนตรงๆ จะมีหลายๆคนที่ไม่ชอบในตัวของท่านอย่างแน่นอน อาจจะมีคนหลายคนที่เกลียดด้วยซ้ำ แต่มันง่ายสำหรับท่านอย่างแน่นอน ที่ไม่ต้องปั้นหน้าใส่ใคร ไม่ต้องเลียแข้งเลียขาใคร ขอให้ท่านนั้นเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด ความอดทนมานะบากบั่นของท่านจะส่งผลให้สิ่งที่ท่านได้ทำประสบความสำเร็จ ไม่ว่าธุรกิจการงานต่างๆ หรืออาจจะเป็นการค้าการขาย ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน มีเงินใช้จ่าย มีเงินปิดหนี้ปิดสิน หลังจากนั้นก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คนที่เกิดในราศีมีน เป็นคนสู้ไม่ถอย สู้หัวชนฝา มีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตในเรื่องของการลงทุน ท่านนั้นจะประสบความสำเร็จในทางด้านนี้ด้วย จะได้ทรัพย์สมบัติแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เงินทองจะไหลนองเทมา สำหรับเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเงินทอง ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีมีน ถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ ต้องหลังจากวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ผลดี ใครที่ติดติดขัดขัดเรื่องของการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและหายไป ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินจะคลี่คลายและราบรื่น หลังจากกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ท่านจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด เพราะเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้น จะดวงดีและแรงเอามากๆในช่วงกลางเดือน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับตัวของคนที่เกิดในราศีมีน ท่านนั้นจะสมหวังดั่งใจหมายทุกประการ และขอให้ท่านนั้นลองสุ่มหยิบซื้อลอตเตอรี่สักห้าใบสิบใบ ท่านจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ จะได้หยิบจับเงินหลักแสนเงินหลักล้าน แบบไม่คาดฝัน เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตทางด้านโชคลาภถือว่าแรงเอามากๆ ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีมีน เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน และเตรียมตัวบอกลาความยากจนของท่านได้เลย สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน และจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือเลยก็ว่าได้ จะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่มีท่านนั้นจะมีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเก็บ ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีมีน เตรียมตัวบอกลาความยากจนของท่านสักที สำหรับเรื่องเกี่ยวกับความรักของคนที่เกิดในราศีมีน ใครที่มีคู่ที่คบหากันมานานเกินสี่ปี มักจะเป็นปีที่ต้องตัดสินใจพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าร่วมกันแบบชัดเจนมากขึ้น เช่นมีการวางแผนมั่นหมายหรือแต่งงาน ร่วมกันทำร่วมกันสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ หรือซื้อบ้านร่วมกัน บางคู่ที่แต่งงานแล้วก็อาจตัดสินใจมีบุตรในปีนี้ ซึ่งจะได้บุตรที่ดีเป็นอภิชาติบุตรมาเกิด บางคนอาจจะยังมีความสัมพันธ์แค่เป็นแฟนกัน แต่ถ้ามีการพูดคุยแล้วตัดสินใจคบกันในปีนี้ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเช่นกัน คู่รักคู่ครองของท่านจะช่วยท่านสร้างกิจการงานให้ประสบความสำเร็จ ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีมีน โดยรวมแล้ว ท่านมีเกณฑ์ชะตาชีวิตที่ดีใช้ได้เลยทีเดียว นับจากกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ทั้งเกี่ยวกับเรื่องการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จในทุกด้าน ทั้งการค้าการขายและธุรกิจส่วนตัว หรืออาจจะเป็นธุรกิจหุ้นส่วนบริษัท ท่านจะประสบความสำเร็จดั่งใจหมาย การเงินจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ของวงตระกูล ส่วนเรื่องของโชคลาภวาสนา ดวงชะตาชีวิตของท่านจะดวงดีในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ให้ท่านนั้นลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดู อาจจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ เงินแสนเงินล้านจะหล่นทับตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ความรักจะสมหวังและมีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน สำหรับคนที่เกิดในราศีมีนที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ที่หมอดูชื่อดังได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เพราะว่าฟ้าได้กำหนดเอาไว้แล้ว ว่าให้ทุกท่านที่เกิดในราศีมีน มาประสบพบเจอกับคำทำนาย ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีมีน น้อมรับคำทำนายเพื่อจะให้ดวงมหาเฮงดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านนั้นจะถูกเปิด ขอให้ทุกท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน โชคลาภวาสนา ดวงทางด้านต่างๆจะเข้าข้างตัวของท่านอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ เตรียมตัวให้พร้อมและเตรียมตัวบอกลาความยากจนของท่านได้เลย ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ กล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ แล้วพิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างส่งผลถึงตัวท่านโดยเร็ว สุดท้าย ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ ดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีมีน ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่าง ร่ำรวยเงินทอง หายเจ็บหายจน หมดหนี้หมดสิน เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูล ขอให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จสมหวังทุกประการตามคำทำนายนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ